น เพราะบางวัดเนี่ยนะครับบางวัดบางบางสำนักสงฆ์นะครับสร้างใหญ่โตมากเป็นบางทีเป็นหลักเป็นร้อยล้านก็มีแต่พอไปดูชาวบ้านที่อยู่รอบๆยังยากจนอยู่เลยครับอาจารย์นี่แหละครับคือสิ่งสิ่งที่อยากจะอยากจะให้อาจารย์ช่วยช่วยผลักดันตรงนี้นิดหนึ่งว่าการสร้างวัดใหญ่ๆโตแต่ว่าชาวบ้านรอบๆยังยังต้องทำนายังต้อง
พันล้าน ใช่ ใช่
ลำบากอยู่เลยอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ถ้าจะใหญ่โตนะ ขอให้ใหญ่โตที่เป็นรมณียสถาน คือเป็นป่าไม้ สวนไม้ผลไม้ สวนไผ่สวนเวฬุวันสวนมะม่วงสวนอะไรอะไรที่มัน
ครับ
ให้ความร่มเย็นเข้าไปแล้วร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็มีปริศนาธรรมคำสอนพุทธพจน์ติดตามต้นไม้ ต้นไม้สอนธรรมอะไรพวกนี้ ถ้าใหญ่โตนะ
ครับ ครับ
วัดใหญ่ต้องเป็นวัดที่มีรมณียสถานที่ใหญ่ แล้วก็มีประติมากรรมสอนธรรม
ครับ
มีเสมาธรรมจักรีรัตนะ
ครับ
เออ มีแท่นวัชระอาสน์ความหมายเป็นยังไงยังไงให้คนมาแล้ว
อืม
เป็นทัศนศึกษา
อืม
เป็นที่ให้ความรู้ วัดเนี่ยมันต้องปักปักหลักด้วยคำว่า วัดเป็นที่ให้ประโยชน์ทางปัญญา ไม่ใช่ให้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
ครับ
นั่นทำให้ปัญญาของคนที่มารับไปเนี่ย
อืม
จะล่อยหลอลงไปด้วยซ้ำไป ทรัพย์ก็ล่อยหลอปัญญาก็ล่อยหลอ
อืม
ความเป็นชาวพุทธก็
ครับ
เฟงเฟงฟองฟาง
อืม
ไม่แน่นอนไม่มั่นคง
ครับอาจารย์เบียร์ครับ อาจารย์เบียร์ หลายหลายหลายคนถามอาจารย์เบียร์ไปนู่นไปนี่เผยแพร่ธรรมะนะครับของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันต้องใช้ทุนไงครับอาจารย์ และทีนี้ทุนน่ะถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่รับบริจาคเนี่ยจะเอาทุนมาจากไหนเนี่ยครับอาจารย์อาจารย์เอาทุนมาจากไหนครับในการเนี่ยทำเนี่ยทำมานานเนี่ยเนี่ยเพราะหลายคนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ด้ายแดงเส้นละพันหรือเปล่าด้ายแดงเส้นละร้อยหรือเปล่า นะครับอาจารย์ครับเนี่ยในการดำเนินการเผยแพร่มันต้องใช้ทุน อยู่แล้วอาจารย์เอามาจากไหนครับถ้าอาจารย์ไม่รับบริจาคเนี่ยครับ ทั้งทั้งที่อาจารย์ก็ยัง
อาจารย์เอามาจาก
หมายถึงอะไรถาม
อาอาจารย์อาจารย์เบียร์ครับอาจารย์เบียร์ครับ
ถาม ถาม
อาจารย์เอามาจากการ
ถามเลย
ทำอาชีพของตนก็คือการขายเสื้อขายน้ำพริก
ครับ
อาจารย์ขายเสร็จแล้วเนี่ยก็เอารายได้เหล่านี้มาดูแลตัวเองแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามเนี่ยก็เอาเงินจำนวนนี้ไปเป็นตัวดูแลตัวเองดูแลงานพระศาสนาในการเดินทางเพราะฉะนั้นเวลาไปบรรยายธรรมที่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะออกรายการทีวีไม่ว่าจะไปบรรยายธรรม
อืม
ทุกที่เนี่ยที่เขาให้เงินมาเนี่ยอาจารย์จะเอาเงินจำนวนนี้ปัดเข้ากองกลางทั้งหมดไม่ได้รับเป็นรายได้ของตัวเองคำว่ากองกลางคือ
ครับ ครับ
อาจารย์เนี่ยจะมีสอนปฏิบัติธรรมที่บ้านทุกเดือนเดือนละสองวันเดือนหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณหกร้อยคนซึ่งอาจารย์จะเอาเงินจำนวนนี้ไปเลี้ยงคนปฏิบัติธรรมที่บ้านโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการที่จะเปิดรับเป็นค่าคอร์สค่าอะไรอาจารย์สอนธรรมะฟรีหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
รายได้ส่วนตัวของอาจารย์หรือในการเดินทางไปไหนมาไหนในการสอนธรรมเนี่ยจะเป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์เองก็คือได้จากรายได้จากการขายเสื้อขายน้ำพริก
อืม ครับ เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ลูกหาถ้าอยากจะสนับสนุนนะครับเหมือนกันนะครับที่วัดสวนแก้วถ้าอยากจะสนับสนุนวัดสวนแก้วเรามีเรื่องของการ เรื่องของ การทำของเก่าการสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่อยู่แถวนั้นเป็นพันๆคนนะครับอันนี้ทำมานานแล้วนะครับหลวงพ่อทำมานานแล้ววันนี้นะครับเรื่องของคนตื่นธรรมนะครับไม่รับบริจาคไม่อะไรแต่ว่าสนับสนุนโดยการซื้อของซื้อสินค้าแล้วก็นำรายได้มาเผยแพร่ศาสนา นะครับแล้ว ถ้าเขาจะบริจาคแล้วครับอาจารย์มีมั้งไหมครับอาจารย์เบียร์ครับ มีไหมครับลูกศิษย์ลูกหา
มีก็มีรับบริจาคอยู่
ครับ
มีรับบริจาคจะเป็นรับบริจาคในกองกองกลาง
ครับครับ
คำว่ากองกลางเนี่ยหมายถึงว่าเรารับบริจาคเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
อ่าก็คือกองทุนอาหารต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีกองกลางตั้งไว้หนึ่งกอง เพราะว่าถ้าอาจารย์แบกภาระคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันขายเสื้อผ้าเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะเออดังนั้นก็เลยวางเป็นกองกลางไว้ใครต้องการบริจาคก็บริจาคเข้ากองกลางโดยทุกเดือนเนี่ยที่มีการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่เราจะมีการดึง statement ทุกเดือนนะอาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์ที่เป็นบัญชีเนี่ยเขาจะเป็นคนทำบัญชีไว้ให้ถึงเวลาสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยจัดปฏิบัติธรรมอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะดึง
อืมอืม ครับครับ ครับ อืม ครับ ครับ
statement ออกมาแล้วก็รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ต้องกระทบยอดให้ตรงกับบัญชีในทุกๆครั้งเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม ครับ
ทุกคนที่บริจาคมาสามารถตรวจสอบได้เลยอันนี้เราจะรับบริจาคเฉพาะกองกลางดูแลเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวส่วนเงินจำนวนนี้จะไม่เอาไปใช้อย่างอื่นเลยจะใช้ในการปฏิบัติธรรมเท่านั้น
อืม อืม ครับ นี่นะครับหลายๆคนเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆเห็นที่ว่าที่มีการเผยแพร่และก็อ่านแอบอ้างพระพุทธศาสนาเข้ามาเอาพูดง่ายพูดตรงๆก็คือการแอบอ้างพระพุทธศาสนาเข้ามาทำมาหากินนะครับจนกลายเป็นเรื่องของเชิงพาณิชย์พุทธพาณิชย์ไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของการหารายได้ พุทธคุณสังฆคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เหลือคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับพุทธกับไสย มีคำถามมีคำพูดว่าพุทธกับไสยยังไงก็ต้องไปด้วยกันแต่ไปด้วยกันยังไงให้มันพอดี ขอให้ท่านอาจารย์พยอมครับช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับว่าพุทธกับไสยไปด้วยกันยังไงให้มันพอดีครับ มันมันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ อาจารย์ช่วยช่วยช่วยแนะนำหน่อยครับว่าพุทธกับไสยไปกันยังไงครับถึงจะให้พอดีครับอาจารย์ครับ
ถามอาจารย์ฆราวาสหรือถามพระ
อาจารย์อาจารย์พยอมครับอาจารย์พยอมครับ หลวงพ่อครับ
คือไสยศาสตร์มันก็เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่เส้นทางออกจากทุกข์
ครับ
เป็นไสยศาสตร์ที่เชื่อไปแล้ว
ครับ
มันก็จมดิ่งฝังลงไปในความเชื่อ เหล่านั้นแล้วบางทีก็เอาไปใช้นอกลู่นอกทางเช่นเอาไปใช้ลองว่าเข้าไม่เข้าฝันเข้าไหมแล้วก็เกิดปัญหาเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
เพราะนั้น ถ้าจะใช้ ไสยศาสตร์ขอให้ใช้แค่เป็นอุบาย ศีลธรรม อย่าได้เหรียญนี้ไปแล้วได้นี้ไปแล้วอย่าไปด่าพ่อล่อแม่อย่าไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรก็ให้เด็กมันรับ คำมั่นสัญญา เหมือนกับว่าเป็นอุบายตกลงว่าถ้าต้องทำนี้นะถึงจะให้ ไม่ใช่แจกแจกแจกแล้วเอาเงิน มันให้ธรรมะแจกด้วยให้ธรรมะด้วยถ้าอย่างนี้ไสยศาสตร์ก็ไปด้วยกัน
อืม
เหมือนหลวงพ่อองค์ชื่อหลวงพ่อเงิน
ครับ ครับ
วัด ไม่ใช่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ
บางคลาน เอาครับครับ
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
นครปฐมนครปฐมครับ อืมครับ
ใช่นครปฐมท่านจะให้หลักธรรมไปบิณฑบาตไม่กลับมาฉันที่วัด ฉันที่หมู่บ้าน แล้วให้ชาวบ้านมารับศีลรับพร
อืม
แล้วก็เตือน
ครับ
ว่า
อืม
ทำอะไรเสียหายหมู่บ้านเรานะอย่าให้เสียชาวพุทธแล้วท่านท้าหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อปัญญานี่นักเทศ
อืม
ท่านบอกว่าไปดูนักเทศกับ
ครับ
เราสอนทำแบบเข้าถึงตัวเนี่ย ไปดูเรือนจำที่นครปฐม มีคนดอนยายหอมไปติดคุกไหม
ครับ
เนี่ย
อืม อืม
ท่านแปลมองเป็นพระ ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ขลัง
ครับ
แต่ ขลังการคำสอนขลังในการที่แนะนำให้เขาอยู่กับพุทธธรรมคำสอน
ครับ
ไม่ใช่ขลังแบบหลวงพ่อสององค์เนี่ยเหมือนกัน อีกองค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อเงินก็เหมือนกัน วัดบางคลานแล้วเป็นยังไงเรื่องเป็นไง กับวัดดอนยายหอมเป็นไง นะ
อืมครับ
ถ้า ถ้ามีไสยศาสตร์ต้องไปในทางพุทธศาสตร์ต้องเหนือกว่าหน่อย ต้องให้เหนือกว่าเยอะ ไม่ใช่ครับไสยศาสตร์เลยไปตั้งหลายโต
อืม
หลายก้าว พุทธศาสตร์ตามไปไม่ได้กี่ก้าวเลย มันก็ถูกไอ้นั่นครอบงำ ถูกไสยศาสตร์ครอบงำ
ครับ ก็ต้องพอดีใช่ไหมครับอาจารย์เบียร์ครับพุทธกับไสไปด้วยกันยังไงให้มันพอดีครับ
คือถ้าในมุม
ในเมื่อเราห้ามไม่ได้อะ ครับในเมื่อเราห้ามไม่ได้ละครับ
ใช่อาจารย์ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วเนาะอยากตามหลักคำสอนพระเจ้าเนี่ยคำว่าไสยศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ในการหลับไหลพุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ในการตื่นรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยคือบอกสอนไปตามหลักสัจจะความจริงว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรสอนตรงไปตรงมา
ครับ
แต่ถ้าเรายังมาแบบพยายามจะเอามาร่วมกันเริ่มต้นจากเอาไสยศาสตร์เข้ามาปนกับพุทธศาสตร์แล้วหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเข้าใจพุทธศาสตร์ได้ อันเนี้ยอาจารย์ยังมองว่าไม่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 ใช่หลักคำสอนที่ถูกตั้งตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดังนั้นถ้าเราต้องการจะสอนให้คนตื่นรู้เราต้องสอนแบบพระพุทธเจ้าแบบเดียวกันคืออะไรการที่คนเนี่ยเข้ามาในวัดต้องได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าด้วยการสอนแบบตรงไปตรงมาตามหลักสัจจะความจริงอริยสัจสี่ถ้าเรามัวแต่ไปอ้อมเนี่ยเฉพาะศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็เข้าใจยากแล้ว
ครับ
จะหาคนที่สอนอย่างดีๆตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนอธิบายขยายความได้อย่างเชี่ยวชาญตามธรรมตามวินัยเนี่ยอย่างที่เรียกว่าพหูสูตรเนี่ยก็หายากมากอยู่แล้วแต่เรากลับไปอ้อมโลกกันในทุกวันเนี่ยชอบเอาไปอ้อมโลกกันเอาเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ทีนี้เนี่ยไสยศาสตร์เนี่ยมันคู่กับอะไรไสยศาสตร์เนี่ยมันจะคู่กับสิ่งที่เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์เสมอแต่อิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ใช่ได้จากสมาธินะแต่เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ที่ได้จากฤทธิเดชเดชานุภาพจากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเพียรทำให้รวย
ครับ
มีอะไรอะคุณที่เรียกว่าการเสกการเป่าป้องกันภัยบ้านเรือนป้องกันไฟป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยเรียกเสน่ห์เรียกยามันกลายไปในเวนั้นคนก็จะไปยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นมีครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีฆราวาสญาติโยมเนี่ยมาฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า แล้วพระรูปหนึ่งเนี่ยเอ่อก็ดำดินแล้วก็ไปโผล่ตรงหน้าพระพุทธเจ้าไปบอกพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยขณะเนี้ยกำลังมีคนเนี่ยมาฟังธรรม สักพักหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไปเตรียมที่ในการแสดงธรรมเขาก็ผุดดำดินจากหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมาโผล่ตรงหน้าฆราวาสญาติโยมแล้วก็จัดเตรียมที่นั่งอาสนะ แล้วก็ผุดกลับไปมาอีกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อนิมนต์พระพุทธเจ้ามาพระพุทธเจ้ามาเห็นปุ๊บเนี่ยฆราวาสญาติโยมเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นเลยว่าไม่มีใครอยากฟังธรรมแล้วไปสนใจอะไรไปสนใจกับอิทธิปาฏิหาริย์ที่เขาดำดินได้ในขณะนั้น พระเจ้าเลยบอกว่าอ่ะเธอจงแสดงจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ยิ่งขึ้นไปอีกแสดงเลยเต็มที่มีฤทธิ์เท่าไหร่แสดงไปให้หมดเขาก็เริ่มแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศดำดินดำน้ำทำทุกอย่างจนเขาบอกว่าข้าพระองค์เนี่ยแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ทุกอย่างจบหมดแล้วก็ออกไปแล้วก็ก้มกราบพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่าเพื่อไปปฏิบัติธรรมความเพียรของตัวเองต่อทีนี้ฆราวาสญาติโยมก็เกิดแบบโอ้ปิติขึ้นมาขนาดลูกศิษย์เนี่ยยังเก่งขนาดนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าพระพุทธเจ้าถึงเริ่มต้นแสดงธรรมได้และพระองค์ก็บอกว่าพระองค์เนี่ยรู้สึกอึดอัดขยักขยงเกียรติชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรขวางกั้นต่อธรรมะของพระองค์อย่างเช่นเดียวกันกับอิทธิปาฏิหาริย์ที่เขาแสดงเขากลายเป็นจิตเขาเนี่ยไปมองกับอิทธิปาฏิหาริย์แต่ไม่สนใจคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วในขณะนั้นถ้าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะจะไม่มีใครเข้าใจธรรมะของพระองค์เลยพระองค์เลยบอกแสดงไปให้จบไปเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือยกให้เราอ่าพระพุทธเจ้าก็เลยมาแสดงธรรมได้เพราะว่าคนเห็นแล้วว่าพระองค์เนี่ยต้องเหนือกว่าพระภิกษุที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นี้แน่นอนดังนั้นถ้าเรามัวจะเอาไสยศาสตร์ไปเกี่ยวข้องกับหลักคำสอนมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีว่าอะไรเขาจะไปยึดติดกับไออิทธิปาฏิหาริย์หรือไสยศาสตร์ไอของวิเศษวิโสที่จะปกป้องกันเพราะนั้นทุกวันนี้เราซื้อของไสยศาสตร์มาเพื่ออะไรแก้จนแก้รวยเอ่อทำให้รวยปกปักรักษาคุ้มครองภัยอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเป็นในเวนั้นหมดเลยมันไม่ได้อยู่ในเวของหลักคำสอนเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นอาจารย์จึงมองว่าตามหลักคำสอนได้ที่ถูกต้องคือ
ครับ <coughs>
ควรสอนแบบตรงไปตรงมาเลยใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจปล่อยให้เป็นตามอินทรีย์บารมีของเขาเพราะเราไม่สามารถรู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ของเขาได้พระเจ้าจึงบอกว่าพระองค์เป็นเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้อินทรีย์บารมีของแต่ละคนว่าน้อยมากในการบรรลุธรรมหน้าที่เราสาวกไม่มีสิทธิ์รู้เลยทำยังไงพูดไปตามหลักสัจจะความจริงเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจปล่อยให้เป็นตามอินทรีย์บารมีของเขาเอง
ครับ หลวงพ่อครับ ฟังแล้วชื่นใจไหมครับ ว่าวันนี้มีฆราวาสนะครับ ได้ เผยแพร่ธรรมะให้กับศาสนาพุทธของเราเนี่ย เพิ่มมาอีกพลังอีกมากมายเลย อยากจะให้หลวงพ่อนะครับ กล่าวถึง อาจารย์เบียร์หน่อยครับให้กำลังใจให้พรก็ได้ครับในการนำพระพุทธศาสนาเผยแพร่สู่ประชาชนทั่วๆไปเลยครับอาจารย์ครับ
คุณโยมคุณโยมอาจารย์ คุณโยมอาจารย์ถือว่า มาถูกทาง แล้วก็ขอให้ไปสุดทางที่ดีงามต่อไป ด้วยความมั่นใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ อย่าได้ฉลับไปไหน อย่าได้มีวาระครับว่าเสื่อมไปขอให้มีแต่ความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ครับ
สาธุครับ
สาธุครับอาจารย์เบียร์ครับ ให้ความมั่นใจครับ กับหลวงพ่อและก็ประชาชนทั่วๆไปเลยครับว่าวันนี้พระพุทธศาสนาอาจารย์จะเป็นหนึ่งนะครับที่จะคงเผยแพร่พระพุทธศาสนาของเราสืบไปครับ อาจารย์ครับ
ก็ให้มั่นใจได้เลยว่า
ฝาก
อาจารย์เนี่ยอยู่ตามหลักคำสอนพระเจ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าพิจิตพิจารณาทุกอย่างตามหลักคำสอนพระเจ้าหมด จะปฏิบัติอะไรจะทำอะไรจะพูดจาอะไรแม้ในหลายๆอย่างในหลายๆครั้งอาจารย์ดูพูดรุนแรงดูออกรุนแรงแต่เราอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าอย่าสนใจที่ตัวผู้พูด บุคคลใดก็ตามสนใจที่ตัวผู้พูดผู้แสดงธรรมจะไม่เข้าใจการแสดงธรรมนั่นเลยเพราะเขาไม่เข้าใจเนื้อหามวลแต่มานั่งสนใจว่าเสียงเป็นอย่างนี้อาการเป็นอย่างนั้นอันนี้ผู้จะไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมแต่ใครก็ตามที่สนใจที่เนื้อหาของหลักธรรมในสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกสอนอยู่บุคคลนั้นจะสามารถเข้าถึงธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเอ็นเอียงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรามั่นใจมั่นคงอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวพระองค์บอกว่าใครก็ตามที่อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวอย่างไม่หวั่นไหวในหลักคำสอนของพระองค์โดยส่วนเดียวเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะใครที่อย่างลงมั่นต่อพระองค์เพียงผู้เดียวหรือพระรัตนตรัยจะนำสู่ความเจริญในทางเดียวไม่มีตกต่ำลงได้เลยเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนเชื่อมั่นในตัวคำสอนไม่ใช่เชื่อมั่นในตัวอาจารย์เพราะต่อให้เชื่อมั่นในตัวอาจารย์วันหนึ่งอาจารย์มีโอกาสในการเสื่อมได้ดังนั้นขอให้เรายึดมั่นในหลักคำสอนเป็นหลัก ถ้าอาจารย์เสื่อมคำสอนจะยังอยู่ในใจเราเองเพราะเราได้ยินได้ฟังธรรมมาแล้วปฏิบัติตามหลักธรรมตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุตามผลตามกำลังอินทรีย์บารมีของตน สนใจที่เนื้อหาและเร่งทำความเพียรปฏิบัติธรรมให้สิ้นสุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากัน
ครับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อพยอมนะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์นะครับผมที่ให้ความรู้แล้วก็ จะน้อมนำนะครับคำสั่งสอน ทั้งหมดนะครับไปเผยแพร่สู่ประชาชนคนไทยในพุทธศาสนาอีกต่อไปกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ